ชี่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นกลุ่มเสษิฐสตรีครบวงจรปัจจุบันสตรีเข้ามามีบทบาทต่างๆในสังคมไทยมากขึ้นสตรีคือกลุ่มกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือผู้นำองค์กรต่างๆถือว่ามีการเปิดกว้างมากขึ้นสำหรับในต่างจังหวัดก็ได้มีการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กลุ่มสตรีในชุมชนหมู่บ้านต่างๆ ได้มีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมที่เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพแก่สตรีก่อให้เกิดรายได้ของกลุ่มซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัวอีกทางหนึง่งรวมถึงการสร้างความสงบสุขในชุมชนเพื่อให้คนในชุมชนต่างๆได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและสามารถประกอบอาชีพร่วมกันเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวโดยการส่งเสริมและสนับสนุนจากโครงการพัฒนาชุมชนโดยมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด และอำเภอเป็นตัวขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวซึ่งได้มีการจัดตั้งเป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้นโดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจะเป็นองค์กรหนึ่งที่สนับสนุนและสร้างอาชีพเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้แก่สมาชิกและถือเป็นการสร้างความเข้มแข็งของสถาบ,บันครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วยตลอดจนเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะของคนในชุมชนปัจจุบัน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ตได้มีการส่งเสริมทางด้านการส่งเสริมอาชีพและเงินทุนแก่สมาชิกเพื่อให้สมาชิกได้มีรายได้และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ตมีการขับเคลื่อนการทํางานโดยสํานักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ตและคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกันขับเคลื่อนให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด ได้มีรายได้เสริมและความเข้มแข็งตลอดมาสำหรับกลุ่มสตรีกรเกษตรครบวงจรก็ถือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีการรวมตัวขอรับการสนับสนุนเงินทุนเพื่อใช้ในการพัฒนาและต่อยอดในการทำการ,กรเกษตรเนื่องจากกลุ่มประสบปัญหาในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และช่วงหน้าร้อนขาดแคลนน้าที่จะมารดผักรวมถึงการจำหน่ายสินค้าที่ต้องมีการปรับตัว โดยมีการขายเคลื่อนที่ไปยังสถานที่ต่างๆซึ่งถือได้ว่าเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีใหม่ทั้งหมดของกลุ่มจึงมีแนวโน้มในการปรับปรุงพื้นที่การปลูกผักให้ครบวงจรและขยายสถานที่ขายสินค้าให้มีความหลากหลายและเป็นการเพิ่มสภาพคล่องภายในกลุ่มโดยสถานที่ตั้งของกลุ่มตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่7ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเกต็ตมีสมาชิกจำนวน3คนโดยทางกลุ่มมีรายได้ประมาณ5 0 0 0 0บาทต่อปี นางสุพันเติมใจประธานกลุ่มกล่าวว่าทางกลุ่มประสบปัญหาในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ประกอบกับในช่วงหน้าแล้งมีปัญหาเรื่องของน้ำรดผักจึงมีแนวคิดที่จะมีการปรับปรุงและขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกผักให้ครบวงจรตลอดจนถึงการขยายสถานที่จำหน่ายสินค้ารวมไปถึงความหลากหลายของสินค้าเพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นซึ่งจะทำให้กลุ่มมีรายได้เพิ่ม และเป็นการสร้างความมั่นคงของสถาบันครอบครัวอีกด้วยอยากเชิญทุกคนทุกท่านที่ว่าถ้าเห็นคลิปนี้ออกไปหรือว่าในกลุ่มสตรีของเรากลุ่มผู้สูงอายุของเราเนี่ยเราอยู่ในกลุ่มนี้เยอะมากแต่ถ้าใครอยากจะมีความรู้เรื่องว่าทํายังไงผักสวยงามอย่างนี้ทํายังไงถึงได้อย่างนี้ก็ให้มาหาสุพรรณได้ค่ะทางกลุ่มจึงขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเกต็ตสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเกต็ตที่สนับสนุนเงินทุน จนทำให้กลุ่มมีการจัดการปลูกผักแบบครอบวงจรซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับสมาชิกเพิ่มขึ้นและเป็นการสร้างความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวอีกด้วย